เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดิน บรรยากาศดีวิวภูเขาท่านผู้ชมเรียกซื้อเรียกอยู่นะครับวิวสวยมากครับ วิวทุ่งนาภูเขาอากาศสดชื่นบริสุทธิ์นะครับ พื้นที่เยอะด้วยครับ4 ไร่ 2 งานกับอีก63 ตารางวา ติดลำเหมืองด้วยครับก็คือลำธารสาธารณะครับลำธารส่งน้ำสาธารณะ เป็นสไตล์บ้านสวนครับต้นไม้ใหญ่เก็บผลผลิตได้แล้วภายในสวนก็บรรยากาศดีร่มรื่น ด้านหน้าติดลำรางสาธารณะครับดึงน้ำมาใช้ได้รดน้ำต้นหมากต้นไม้ในสวนได้ติดถนนลาดยางเดินทางสะดวกครับถนนหนทางดีมีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับ มีบ้านหนึ่งหลังเหมาะการรีโนเวทอยู่อาศัย ขนาด3ห้องนอน3ห้องน้ำครับโรงจอดรถก็มีให้พร้อม ในพื้นที่ก็เป็นต้นลำไยเป็นกล้วยเป็นนาข้าวครับแล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างครับ พื้นที่ว่างเหลือๆอีกทำประโยชน์ได้เยอะ เดินทางสะดวกครับห่างจากถนน สายหลักสันกำแพงเชียงใหม่มาแค่2 กิโลเมตรเท่านั้นเองห่างอำเภอเซเว่นตลาดสด2 กิโลนะครับ ไม่เปี่ยวไม่กันดาร แปลงนี้อยู่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับจะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ